คะ
เพตตี้
หันมาดูซิให้แม่ดูซิหันแก้วมาให้แม่ดูค่ะ ไหนเพตตี้อันไหน ว้าว
น้ำพุ
ไหนเอาแก้วโพโลโลมาให้แม่ดูสิคะ
โปโลโลเหรอ
ว้าวโพโลโร
น้ำพุ
งั้นเอามีแก้วอะไรอีกไหม
มี
อะไรอีกคะ
ลูบี้
ไหนเอาลูปี้มาดูหน่อยสิคะ ลูปี
โอ้เดี๋ยวชิมน้ำพุ
้ ค่ะ แล้วไหนแก้วคล้องอะคล้องอยู่ไหน
เดี๋ยวนะ
อันนี้น้ำพุ่งมาข้างหน้าเปล่า
เป็นน้ำ ใช่
ไหนดูสิคะ
เป็นเป็นน้ำพุด้วย
ค่ะ ไหนดูสิ ออกมาดูสิ
พุออกมาข้างล่างเลย
โอ้ยพุ่งออกมาข้างหน้าเล
แล้วก็เป็นน้ำพุด้วย
ย ใช่
ปู
โอ้
ด
มีกี่อันคะเนี่ย มีกี่อัน มีแก้วกี่อัน
สามอัน
สามหรือสี่
ไม่มีสีอะไม่มีโพบี้
อ๋อเหรอคะ
ไม่ต้องซื้อมาก็ได้
มีสีอะไรบ้างคะ
นี่ดี
นี่สีอะไร
บี
blue แล้วแล้วอีกอันสีอะไรคะ
ชมพู
ชมพู แล้วอีกอันสีอะไรคะ
ไม่ต้องเล็กก่อนสิเล็ก
red
แล้วชมพู
ชมพูภาษาอังกฤษว่ายังไงอะคะ
พิง
pink แล้วอีกอันสีอะไรคะ มีสีอะไรคะ
เลโล
yellow ไหนบอกมีสามมีตั้งสี่อันเนี่ยใช่ป่ะ ใช่ไหมคะ ชอบอะไรมากที่สุดคะ
เรโล
Mami ชอบโพโลโลเหรอ
เพตตี้ แล้วลูบี้ รอง